กินอะไรเนาะแม่ลูก
สวัสดีค่ะพี่น้อง กินแกงไข่มดแดงใส่ผักคะพี่น้องกินข้าวมันกินข้าวปุ้น ว่าไง แม่เอาข้าวปุ้นให้ กินลูกกิน อืม
เพิ่นมากินเป็นเส้นเนาะ เออเก่งให้พี่น้องมึงดู เออมันชอบกินเส้น
แกงไข่มดแดงนางอ้นซื้อมาให้มดแดงนะ แซ่บเลยค่ะ โอ้ย กินแล้วก็สำลัก ขอโทษขออภัยเลยพี่น้อง เอากินมันโอ้โหเนาะเบิ่งดู ซิมมึงนะแซ่บบ่ อืม สิดน้ำปลาใส่ให้จักหน่อยพี่น้อง อืมอืมงามค่ะ กินดีๆ
เฮ็ดยังไงนั่น ว้าว <laughs> กินข้าวแยงเลยพี่น้องโจ้โจ้
อืม
เดี๋ยวพอสไลด์ไปเบิ่งอันเกาหลีกินโจ้มาได้กินอะไรเฮ็ดเกาหลี
พาน้องเมฆไปหาหมอ เป็นโรคอันนั้นเด้อพี่น้อง ปากมือเท้าเปื่อยอ่ะ โรคติดต่อกันไวโรคอันนี้ค่ะ เป็นโรคของเด็กน้อย อืมเห็ดนังนะคะ
บ่ต้องเขินพอดอกกินรสลูกกินทำยังไง มันเลียวเบิ่งพอดอกมันนั่นนะ
หมอเพิ่นก็จัดยาให้ยาทายากินยาพ่น มียาพ่นนำเด้อพี่น้อง ยาแก้ไข้ เป็นอาการห่อนใน
กินเนาะ กินไปลูก พอเบิ่งกล้องไหนนะ กินนะเพิ่นก็เล่นน้ำแล้วพี่น้อง
กินลูกละ
มันกินอยู่เลยเนาะ มักเส้นๆ เก่งจริงๆเลย เก่งจริงๆเลย โชว์ป้าลุงเลยลูกโชว์ป้าลุงเลยเอาให้หมดจานเลย
เป็นคืออยากนอน
กินแล้วอาบน้ำนอน
เป็นเงียบๆแบบนี้เป็นอยากนอนเลยเนี่ย อาบแล้วน้ำนะ
เออ
เอาออกไปข้างนอกเลย
อันนี้นะ
ยังไง
อันนี้แม่ทำนะ
มันจะกินนี่หรือจะกินนี่
อืม
ถ้าจะกินก็กินลูกอ่ะ
อืม อร่อยเหรอเนาะโอ้เป็นอย่างผลิตเนี่ยฮะ อืม อืมอร่อย
อืมอืมอืมเอาค่ะ
เอาเอาจากหน้าปลาลุงนะ หน้ามันเนี่ย
นั่งดีๆเด้อ
เดี๋ยวเราใส่น้ำ
อืม
ว่ากับคุ้มกล่องเด้อพี่น้องมันเอาใส่เนี่ยเอายังเพิ่มพุ่นนะ
เห็นอะไร อืม
อืม เดี๋ยวบอกได้กี่สดนะ
เบิ่ง
อืม จะมาขั้นเขียวเราเนี่ยเนาะเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย เอ้า บ้านว่าแม่โชว์ป้าลุง <laughs> พ่อกินปะ
ค่ะพี่น้อง เล่นแล้วไม่เอาแล้วลูก
เอากินกิน กินน้ำเล่นน้ำพี่น้อง
แซ่บเลยพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บ
เอาให้นางเล่นไปโลดเป็นหมู่แม่
อืม
อืมเพราะว่าเดี๋ยวกลับไปอาบน้ำ
ไข่มดแดง
กินหลายเติบอยู่เลยพี่น้องเลย อันนี้ไข่มดแดงมันก็จนหมดพี่น้อง
ตำมักพริกกับปลาแดกใส่แค่นั้นแหละพี่น้อง
อืมเอาเบิ่งพี่น้อง พี่น้องว่าอยากเห็นน้องมานากินเบิ่งเอาเลยเลยพี่น้องเนี่ยเพิ่นมัก กินน้ำเล่นน้ำ
กินเออเฮ็ดได้นะ
อืมเห็นบ่เอา อยากใส่ซ้อน โอ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
แซ่บเนาะเอิ้นป้าลุงเด้อ
อืม
พี่พี่ ต้องเรียกเขาว่าพี่พี่เห็นมานาเอิ้นพี่พี่ <laughs> เรียกคุณยายไม่ได้นะยังไม่แก่ <laughs> เอฟซีน่ารัก
เออมันก็มันก็มีหลายเนาะมีทั้งป้ามีทั้งลุงทั้งน้าทั้งอาทั้ง
คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา
พ่อทั้งแม่ คุณพี่คุณน้อง
คุณพี่
เละหมดล่ะเอาโลด แม่เจ้าก็ทำความสะอาด อันนี้เนี่ย
อยากนอนนะอาการแบบนี้
เออ
เขาเบิ่งออก
อ่ะ อันใดเรียนเป็นหมู่เมียแล้วกันอันนั้น
เมื่อคืนนี่คือการกินข้าวแล้วจับขวดนมไปหลับคอยก็งงคือกัน
อืม นั่นพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
อืม
ให้เพิ่นนั่งเป็นหมู่เมียเพิ่นกินหลายเติบอยู่ด้วยกันสิเว้าเนาะเว้าพ่อก็เว้าแต่คำเดียวว่าลูกกินหลายเติบเพราะช่วงแรกๆเพิ่นกินหลายแม่พี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วก็เลี้ยนน่ะบัดนี้ อืม อืมเอาอืม
พอแล้วค่ะพอพอพอ
เออ
อืม
ปาดมึงเนาะตักพี่น้องมึงกินมันหลายเติบเลย มึงเนาะพี่น้อง
แกงโดนหลายจนรีบเบิด
อืม พี่น้องสวัสดีกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย อืมวันนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วท้องย่อยก็มานั่งมึงโทรทัศน์แต่ว่าท้องตึงก็มานั่งมึงทีวี ส่วนลูกเพิ่นก็ได้ไดโนเสาร์โตประจำเพิ่น แม่น่ะก็นั่งตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี คือเฮ็ดหยังครับ
เบิ่งคลิปเจ้าของ
เออนั่งมึงคลิปเจ้าของ
เบิ่ง เอฟ ซี คอมเมนต์กดหัวใจ บ่ได้ตอบดอกกดหัวใจรัวๆ
เอาบอก เห็นหลานน่ะจังซั่นน่ะบอกความรู้สึกดูเป็นจังไดได้พาหลานไปหาหมอแล้วมื้อนี้
โอ้ยก็ได้ตนเลยพี่น้องเอ้ยหลานนี่เลย
อืม
ได้ตนเล็กน้อยเลยบ่ฮู้จักเจ็บจักปวดหมองใดมันมีแต่ไห้
อืม
มาหาหมอก็รู้สึกว่าสิไข้ขึ้นอยู่ดอกกันเห็นเพิ่นล่าเริงอยู่
สรุปแล้วเพิ่นเป็นอีหยังอีหลีก็แม่น
มือเท้าเปื่อยปาก
โอ้มือเท้าเปื่อย
ปากเปื่อยเบิดแหละตามก้นตามขาตีนตามขามือไปเลย
เอ อ
อืมตามปากเพิ่น
อืม
พี่น้องเราได้ต้นลานอยู่หั่นแหละน้ำหนักก็ลงมาละลายนี่
อันเห็นอัน
พาไปหาหมอคลินิกคลินิกเด็กน้อย
อืม ก็ให้อ้ายเขยกับอันเอี้ยนี่ล่ะพาไปเพิ่นก็ได้แม่น้อยมาเป็นหมู่เนาะ
เออก็ได้คอยนี่แหละหาคลินิกให้
อืม
มันมาหาอยู่เมืองไทยมันสะดวก สบายกว่าหมอเฉพาะทางเลยถ้าหมอเด็กก็คือไปหาหมอเด็กแบบนี้นะ
เออ เออเพิ่นก็
อืม
ตรวจให้อันนั้นอันนี้ก็ว่าไปเนาะ
หมอมีหลายอย่างมีโรคหมอของผู้ใหญ่ค่ะไปหาหมอผู้ใหญ่แบบนี้ของเล็กน้อยกับของเล็กน้อยมันเป็นแบบว่ามือเท้าเปื่อยปากเปื่อยเป็นโรคทั่วไปแล้วมีไข่น้ำ
น้ำดากน้ำหยังน้องก็มีเนาะก็เห็นนั่นเพิ่นนั่น
นี่เลย
เออเอาโอเคเนาะแม่เนาะ
จ้า